และแล้วการอัพ talent ประดับหลังขั้นสุดท้ายก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ทำมาเนิ่นนานสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอห์นชาวไร่เลยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็ได้อัพ talent ประดับหลังขั้นสุดท้ายเนี่ยได้สำเร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราเนี่ยใช้เวลาทำมาเนิ่นนานมากๆตั้งแต่เปิดเกมจนถึงตอนนี้กี่เดือนแล้วนะครับกว่าเราจะสำเร็จดังนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะในการใช้อัพ talent ประดับหลังเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถ้าเราจะปลดไปยันเวลสุดท้ายแบบไม่เต็มรูปแบบนะอันเนี้ยเราใส่ให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะว่าถ้าต้องการจะทำจริงๆเราจะต้องมีในส่วนของ talent นะครับประดับหลังเนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวขอไปอัพตรงนี้ไว้ก่อนคุณผู้ชมเราจะได้ใช้ให้มันหมดไปเลยเนาะ ยังเหลือ 40 นะครับดังนั้นเราจะต้องมีการกระจายไปที่อันอื่นด้วยอัพอันนี้ไป อัพอันนี้ไปนะครับอันนี้อัพอะไรได้อีกไหมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยเราไม่เหลือแล้วนะครับเหลือแค่หน่อยเดียวเราจะดูกันว่าในการอัพ talent ประดับหลังให้สำเร็จได้ขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องมีในส่วนของเจ้าตัวเหรียญขนนกเทพตัวนี้เนี่ยเท่าไหร่นะคุณผู้ชมทำการ reset ออกมาเลยทันทีนะฮะเราจะต้องการใช้อยู่ที่ประมาณ 5,750 ประมาณนั้นนะคุณผู้ชม 50 กว่าๆประมาณนั้นเนาะก็จะใช้เพียงแค่ประมาณนี้เลยแต่ว่านานไหมก็ตั้งแต่เปิดเกมอะสะสมมากว่าจะปลดได้สำเร็จนะแล้วก็ปลดได้สำเร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเก่งขึ้นอะไรขนาดนั้นเพราะว่าในส่วนของการอัพอะผมก็อ่าน skill แล้วแหละคืออัพกระจายน่าจะดีกว่าเพราะว่าในส่วนของ skill ของสายนักยิงเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างไม่ได้หวือหวาไม่ได้ว้าวอะไรเลยนะครับทุกๆ2วิเนี่ยจะมีการเพิ่ม damage โจมตี combo 5% จำกัด 50% ผมใส่แล้วอะ damage มันก็ไม่ได้แรงหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าลองไปอัพอันอื่นดูเนี่ยถ้ามันเก่งกว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกอันอื่นได้นะ talent ประดับหลังต่อให้ไม่ใช่ในส่วนของสายเราเนี่ยเราสามารถไปใช้ของสายอาชีพอื่นได้เช่นเดียวกันเนาะอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นนะคุณผู้ชมว่าเราต้องการที่จะอัพนะฮะในส่วนของเจ้าตัวนี้เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 20% เป็นครั้งแรกเนี่ยมีการฟื้นฟูความเร็ว skill เพิ่มเนี่ย 100% ต่อเนื่อง 5 วินาทีนั่นเองผมว่าไอ้ skill นี้เนี่ยค่อนข้างดีนะเพราะเรามีอมตะในการ PVP เนี่ยน่าจะดีเลยดังนั้นเดี๋ยวผมขอลองได้ไหมคุณผู้ชมว่ามันดีจริงเปล่านะครับผมจะ reset มันทั้งหมดเลยนะครับแล้วผมก็จะลองไปเล่นสายอันนี้ดูแบบว่าลด cooldown skill เพราะว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเรามีในส่วนของพระจันทร์เรามีช่วงระยะเวลา3วิอยู่แล้วนะครับที่เลือดเราต่ำกว่า 20% เนี่ยมันจะได้มีความเร็วฟื้นฟู skill นะครับ 100% เลยเนาะดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าอันนี้แม่งน่าจะเกิดผลประโยชน์มากกว่าแต่มันจะเสียเปรียบตรงที่ว่าไอ้เจ้า skill ตอนที่เราอัพไปในขั้นต้นเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปหวังแค่ skill ท้ายอ่ะเหมือนเราอัพเสียเปรียบตรงนี้ไปนั่นเองเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเราได้ทดลองอะถ้ามันไม่ดีจริงเราก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ กลับไปสายเดิมเรานั่นเองเนาะ แต่ในส่วนตัวแล้วเนี่ย กว่าจะทำได้ก็ยากอะขอ skill ที่มันแบบดีๆหวือหวาหน่อยไม่ได้หรอ ผมทดลองแล้วนะครับ ไอ้ทักษะยิงอะมันก็ไม่ได้แบบ damage หรูหราอะไรขนาดนั้นเลยคุณผู้ชม ดังนั้นเนี่ยมันเอาไว้สำหรับการตีบอสซะมากกว่าดูจากสภาพแล้วอะแต่มันก็ไม่ได้ขึ้นแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นผมคิดว่า เอ้าแล้วอย่างนี้จะเล่นสายอาชีพไหนดี ก็แบบ นั่งคิดเลยนะครับ ลองสายนี้บ้างแล้วกัน คือแบบว่าอยากรู้อะอย่างน้อยมันก็ PVP น่าจะได้ดีนะครับ มีการฟื้นฟูเร็วขึ้นด้วย ดังนั้นผมก็เลยคิดว่า อ่ะ ก็ต้องลองแล้วแหละ ตอนเนี้ยเราได้ในส่วนของ skill นี้มาแล้วนะครับ เมื่อพลังชีวิตเราต่ำกว่า 20% เป็นครั้งแรก ความเร็วฟื้นฟู skill จะเพิ่มขึ้น 100% นะต่อเนื่อง 5 วินาที ซึ่งเดี๋ยวเราดูกันว่ามันจะเร็วจริงไหมเนาะ มีความเร็วฟื้นฟูที่โคตรจะเร็วเลยนะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองดูกันสักหน่อยละกันเนาะ เจอกับสายเติมปะเนี่ย เฮ้ยสายเวทด้วย สายเวทด้วยนะครับ แล้วมีแบบในส่วนของโล่ตัวนี้แสดงว่าเขามีในส่วนของลด cooldown เต็มๆเลย คือแบบ ไม่ต้องหวังอะ <laughs> เจอสายเวทด้วยอะดิ แล้วดูดิ ไม่ได้ออก skill นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยคุณผู้ชม <laughs> โอ้ตายนะครับ อ่ะ เลือดเราน้อยกว่า 20% ใช่ปะมันก็จะมีความเร็วในการฟื้นฟู skill เนี่ยเร็วมากนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันสูญเสีย damage ไปนี่แหละ ข้อสูญเสียมันสูญเสียตรงนั้นเลย แต่ในเรื่องการ cooldown เนี่ยเร็วจริงนะ เนี่ยตอนนี้นะครับเราเนี่ยมีความเร็วฟื้นฟูที่อยู่ประมาณนี้ แล้วเมื่อเลือดเราลดลงไปคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะ อ่ะดูนะครับ มีการหมุนเร็วขึ้นนะ ดังนั้นเนี่ยมัน cooldown ได้ไวมากๆนะครับ 100% น่ะก็ลดลงมาทันทีเลย 100% นั่นก็คือแบบครึ่งนึงอ่ะ เอาง่ายๆเลยถ้า 100% เนี่ยลดมาครึ่งนึงนั่นเองเนาะ ดังนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก คุณผู้ชมสังเกตได้เลยนะว่ามันมีการลดลงมาทันทีเลยเนี่ยแบบเร็วนะ ตอนแรกมันช้าอยู่ใช่ปะพอเลือดเราลดลงไปปุ๊บเห็นไหมมันมีการวิ่งที่เร็วกว่าเดิมเห็นปะแค่สังเกตแค่นี้คุณผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วนะฮะ อ่ะให้ดูอีกรอบนึงเปลี่ยนเป็น skill อื่นดีกว่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยอะไรมันที่หมุนช้าๆนะฮะ อ่ะตรงนี้เนาะดูเลือดเราไว้นะ จึ๊บเห็นไหมมีการเร่งความเร็วตอนเลือดเราเหลือ 20% แล้วมันมีช่วงระยะเวลา 5 วินาทีดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะได้ใส่ skill อีกรอบนึงนั่นเอง แต่ว่ามันน่าจะตายก่อนไหมมันน่าจะตายก่อนไหมล่ะ โอ้โหทำไมมันตายง่ายจังอะเราดูรอบนี้มั่งนะครับ รอบนี้ขอดูประสิทธิภาพเต็มๆหน่อยได้ไหมล่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่มีการเพิ่มในส่วนของความเร็วในการฟื้นฟู skill ด้วยคุณผู้ชมเห็นไหม <laughs> โอ้ยแต่มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่อยู่ดีว่ะดูแล้วนะคุณผู้ชม อ่ะเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยดีเอาหน่อยดีเอาหน่อยดีตึกเนี่ยมีการเร็วขึ้นนะแต่มันก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นอะคือมันเพิ่งจะมาเร็วอะไรประมาณตอนที่แบบเราติดโล่อมตะเข้าใจปะพอเราติดโล่อมตะปุ๊บอะในช่วงระยะเวลาเนี้ยมันเริ่มจะเร็วถ้ามัน cooldown ทันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้ามัน cooldown ไม่ทันเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์เช่นเดียวกันเนาะดังนั้นก็ไม่เท่าไหร่นะครับเนี่ยคือแบบ เราสูญเสียในตรงนั้นแล้วนะครับยืนได้ไม่นานแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาสูญเสียไอในตรงที่เราอัพในตามทางไปอีกอะดังนั้นเนี่ยบอกเลยนะว่ามันก็คงไม่มีตัวไหนให้ใช้แล้วแหละนะครับถ้าเป็นสายอาชีพอื่นใช้เนี่ยมันก็คงจะดีนะแต่ถ้าเป็นสายอาชีพที่ไม่ตรงสายกันเนี่ยมันใช้ได้แต่ว่ามันจะเกิดประโยชน์สูงสุดไหมนั่นก็อีกเรื่องนึงนะคุณผู้ชมดังนั้นเราก็จะอัพไอ้เจ้าตัวนี้นะไว้ตีบอสเลยนะครับเพราะว่าเน้นตีบอสแล้วไม่เน้นอะไรแล้วนะครับตีคนก็ไม่เน้นละแต่ว่ามันก็ได้ damage เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงแหละแต่ไม่ได้แรงมากจริงๆนะคุณผู้ชมคือแบบมันเป็นการเพิ่ม damage โดยตรงอะแต่ว่ามันจะไม่ได้แรงมากอะไรขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่ามันจะคุ้มค่าไหมวะถ้าผมจะเล่นแบบนี้แต่มันก็ไม่มีทางเลือกแล้วแหละนะครับตอนนี้เราก็ต้องอัพไปเลยเนาะ อัพไปเลยนะครับมันไม่มีทางเลือกแล้วอะให้ทำไงได้ล่ะ10พอดีแล้วนะครับ10ตรงนี้ก็10เช่นเดียวกัน โอเคนะครับตรงนี้ก็10เช่นเดียวกัน โอเคตรงนี้5นะครับมันเขียนไว้ว่าอัพแค่5ก็ปลดได้แล้วประมาณนี้ตรงนี้ก็อัพ5เช่นเดียวกัน เรียบร้อยจริงๆเรายังไม่ต้องรีบอัพไออันสุดท้ายนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมเราอัพแค่แบบสายที่ตรงสายแล้วก็ไปอัพอันอื่นได้เลยแต่ว่าในส่วนตัวผมขี้เกียจจะมานั่งทำทีหลังนะครับก็เลยจะอัพไปเลยนั่นเองเนาะก็ถือว่าปลดสำเร็จแล้วก็สำเร็จไปเลยแล้วหลังจากนี้ล่ะทำอะไรต่อแน่นอนคุณผู้ชมต้องไปไล่เก็บอัพไอ้เจ้าพวกตัว damage ที่มัน combo กับตัวเรานั่นเองนะครับซึ่งยาวไปยาวไปนะคุณผู้ชมกว่าจะได้เลเวล20แล้วกว่าจะได้ไปอัพสายอื่นเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนเดิมเพราะว่าใช้เวลาตั้งแต่เปิดเกมจนถึงตอนนี้เพิ่งได้อัพในส่วนของขั้นสุดท้ายแล้วเหลือประมาณ400นั่นเองเนาะคือเราได้อัพตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็ไปหาเพิ่มมาได้วันนี้อีกอะไรประมาณนั้นเนาะดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการอัพ talent ประดับหลังจะอัพยังไงดีคุณผู้ชมเลือกได้เลยนะครับเราสามารถเลือกได้ทุกอย่างในนี้ถามว่าอะไรดีที่สุดนะครับผมมองว่าไอ้ skill ตัวนี้เนี่ยดีที่สุดนะเพราะว่าตอนที่เราติดในส่วนของเจ้าตัวโล่อมตะหรือว่าเลือดลดต่ำกว่า 20% เนี่ยมันจะมีความเร็วโจมตีนะครับเพิ่มขึ้นเนี่ย 10% แล้วก็ในส่วนของเพิ่ม damage โจมตีนะครับ 10% และจะมีในส่วนของ Critical Damage พื้นฐานนะครับ 10% ดังนั้นไอ้เจ้าตัวนี้ผมอยากได้ที่สุดละแต่มันมีข้อเสียที่เยอะกว่าเจ้าตัวอื่นตรงที่ว่าผมเล่นสายหน้าไม้ผมไม่ควรจะไปอัพในส่วนของ damage สะท้อนกลับนะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะมีความเสียเปรียบในระหว่างตรงข้างทางที่เรานั้นจะไปเอา skill ขั้นสุดท้ายมันเสียเปรียบแล้วเสียเปรียบสุดๆเลยจริงๆอ่ะดังนั้นก็คิดว่าโอ้โห แล้วมันจะทำยังไงได้ล่ะแถมไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของกระตุ้นโจมตีกลับ5ครั้งฟื้นฟูชีวิตสูงสุดนะฮะเห็นปะมันไม่ได้ใช้สำหรับตัวเราไงดังนั้นเนี่ยมันต้องอัพนะครับถ้าไม่อัพมันไปขั้นสุดท้ายไม่ได้ดังนั้นก็เลยคิดว่าโอ้โหไอ้ของดีๆไอ้ skill ดีๆที่อยากได้จริงๆแล้วเหมือนจะเห็นผลที่สุดเนี่ยมันดันไม่ให้เราได้ในส่วนระหว่างทางที่มันดีกว่านี้ที่แบบว่าใช้ได้ทุกสายอาชีพไม่ใช่เฉพาะสายใดสายหนึ่งเนาะดังนั้นก็เลยเสียไปแล้วนะครับสายเนี้ยเนี่ยบอกเลยว่าสายขวานนะครับผมเชื่อมั่นได้เลยว่าสายขวานยังไงถ้าอัพได้จนถึง talent สุดท้ายหรือขั้นสุดท้ายหรือ skill สุดท้ายเนี่ยสายขวานจะต้องเล่นในส่วนของ talent ด้านขวาแบบเต็มรูปแบบแน่ๆ อันอื่นยังไงก็ไม่มีคนเล่นเชื่อผมไหมล่ะ ตรงนี้เนี่ยไม่มีคนเล่นแน่ๆนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยเป็น skill ที่ยากมากๆ ไอ้คำว่าจำกัดวิเนี่ยหลังจากต่อสู้ 15 วิอ่ะแค่ 15 วิโจมตีบวกเร็วขึ้นอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่น่าคุ้มแล้วนะครับ ต้องรอระยะเวลาดังนั้นมันไม่เกิดผลประโยชน์นั่นเองเนาะ ถ้ามีคนเล่นนี่ก็ถือว่าสุดจริงๆนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเล่นไปเพื่ออะไรเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ด้วยนะครับ บางทีเขาอาจจะอยากเล่นก็ได้ มันบังคับกันไม่ได้ มันสามารถที่จะเลือกได้ของแต่ละคนนั่นเองเนาะ อันบนก็ไม่มีคนเล่นแน่นอนนะครับ อันนี้ยิ่งไม่มีประโยชน์ไปใหญ่เลย ดังนั้นเนี่ยก็ทิ้งผ่านไปได้เลย แล้วก็ในส่วนของสายนักยิงนะครับ ถ้าเล่นจริง ๆ แล้วสามารถที่จะไปเลือกอันอื่นได้ แต่ถ้ายอมรับในส่วนของที่อัพกลางทางตัวเนี้ยไม่ไหวนะครับ ก็ไม่ต้องไปเล่นในสายอื่น เล่นในสายตัวเองไปเลยนะครับ ถึงแม้ว่า skill สุดท้ายเนี่ยจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากับของสายอื่นๆ แต่มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ในระหว่างทางเราอัพได้ใช้ประโยชน์หมดเลยนั่นเองเนาะ ดังนั้นเนี่ยสายที่เราจะเลือกเล่นนะครับ มันจะต้องเป็นสายในส่วนของด้านขวาเหมือนเดิมด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้แหละที่เราจะต้องเน้นนะของสายนักยิง สายนักธนู สายหน้าไม้ที่ส่วนใหญ่ก็จะต้องเล่นด้านขวานั่นเอง และในส่วนของสายเวทเนี่ยผมก็มั่นใจว่าเขาก็ต้องเล่นขวาล่างเหมือนเดิมนะครับ แน่นอนว่า แทบจะทุกคนอะที่ถ้าอัพในขั้นสุดท้ายได้แล้ว จะต้องเลือกเล่นขวาล่าง เพราะว่าอัพมาเรื่อยๆ ในระหว่างทางเนี่ยได้ของที่เราได้ใช้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Critical Damage Skill ที่ได้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Damage โจมตีทั่วไปที่ได้ใช้ เพราะเราเน้นโจมตีแบบยืนนานๆ โจมตีทั่วไปใช่ไหมดังนั้นได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของลด damage โจมตีทั่วไปที่เราจะต้องเจอทุกสายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นสายนักธนูหน้าไม้ขวานหรือสายเวทด้วยกันเองเนี่ยจะมีการลด damage โจมตีทั่วไปนั่นเองเนาะเห็นไหมได้ใช้ทั้งนั้นนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเวลา stun ที่เรานั้นจะเน้นในด้านการ stun ฝั่งตรงข้ามเพื่อลด cooldown ซึ่งมันคือของแถม ดังนั้นก็ถือว่าได้ใช้นะครับไม่ได้อัพเต็มที่อัพแค่10เวลเนี่ยก็พอแล้วอะไรประมาณนี้ ในระหว่างทางมันได้ใช้หมดจริง ๆ ดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่ายังไงสายวิชาเวทเนี่ยเขาจะต้องเล่นสายด้านขวาด้านนี้อยู่แล้ว ไปจนถึงแบบว่าเมื่อพลังชีวิตเราต่ำกว่า 20%เนี่ยจะมีความเร็วฟื้นฟู skill เพิ่มเนี่ย 100%ต่อเนื่อง 5 วินาที ตรงนี้เนี่ยครับบอกเลยว่าจะเป็นแหล่งชี้วัดชะตา ซึ่งเมื่อเราโดนตีไปใช่ไหมแล้วก็แบบว่าติดในส่วนของพระจันทร์เนี่ยในช่วงระยะเวลาเนี้ยเรามีการ cooldown ที่มันเร็วมาก แล้วก็มีแบบตัวเราก็ cooldown เร็ว skill นี้ก็นั้นทบ cooldown เร็วเข้าไปอีกทำให้ skill เรานั้น วนในช่วงที่เราเนี่ยอยู่ในช่วงอมตะจากพระจันทร์หรือว่า skill อมตะวนมาได้อีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้ทำให้เรามีโอกาสฟลุกชนะค่อนข้างสูงเนาะในส่วนตัวผมมองจาก skill แล้วถ้าผมเล่นทุกสายอาชีพแล้วผมเลือกเล่นจริงๆอ่ะผมจะเลือก skill ที่มันเป็นด้านขวาหมดเลยทุกสายอาชีพนั่นเองเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในวันนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรแล้วโอ้โหเราก็แค่จะมาพูดนะว่าโอ้โห เล่นมาตั้งนานแล้วกว่าจะได้ปลดในขั้นสุดท้ายได้เนี่ยตั้งแต่เปิดเกมยันถึงตอนนี้เพิ่งจะได้ปลดในเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วก็จะต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ